สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวนสิริมงคลอินทผลัม จังหวัดชัยนาท วันนี้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ชม ผลผลิตของปี หกห้า ของสวนเรานะครับ ปีนี้เรา ทำได้อายุตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่ง หนึ่งร้อยวันนะครับ หนึ่งร้อยวันแล้วนะฮะ ตอนนี้บาง บางจันก็เริ่ม กับก็เริ่มเข้าสีบ้างเล็กน้อยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บลูกร่วงกันอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะฮะ ฝนตกหนักแทบทุกวันนะครับ ก็ต้องเคลียร์ลูกที่อยู่ในจันออก นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชม สักสี่ห้าต้นนะครับ ต้นเหล่านี้ก็อายุ ห้าปีนะครับ ปีนี้เรา เราไม่ได้ทำจันเอาไว้เยอะนะฮะ ก็เอาไว้ ประมาณครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วนะครับ พยายามทำแบบ ลด ลดต้นทุนนะฮะ ให้ปุ๋ยให้น้ำลดลงนะครับ ก็จะเฉลี่ยต้นละประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าจันนะครับ ต้นนี้พิเศษหน่อย ต้นนี้สามสิบจันนะ ซึ่งมีหน่อด้วยนะครับ หน่อเขา มี มีห้าหน่อนะ อ่า มีสามหน่อ หน่อห้าจันนะครับ นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดู ทีนี้เราก็พยายามขยาย นะครับ ขยาย ที่พักนะครับ ที่รับแขก ให้มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ มีที่ พักผ่อนนะครับ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้กำลังทำยังไม่ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยก็ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะฮะ เพื่อแยกระยะห่างแล้วก็ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ต้นนี้ ยี่สิบเจ็ดจันนะครับ ก็กำลังพอดีพอดีนะฮะ เดี๋ยวพาชมสักแถวครับ ตอนนี้ก็จะอยู่แถวแถวที่เช็คอิน นะครับ ที่รับแขก เพื่อนๆมาก็จะได้เห็นนะครับ นี่นะฮะ จะพาชมแถวนี้นะครับ ทีนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ลูกเขาก็จะใหญ่นะจันจะใหญ่มากนะครับ ที่เปลี่ยนเป็นถุงกระดาษนี่เพราะว่า ถุงสปันบอลนี่ ใส่ไม่ได้แล้วนะฮะ มีแมวนะครับแมวหลายตัว นะครับน้องเหมียวใหญ่ มีน้องเหมียวใหญ่เป็นหัวหน้าแมวเฝ้าสวนนะครับนี่แมวลาย เฝ้าหนูให้ในสวนนะครับ อันนี้หน่อ หน่อก็ออกจันทร์นะครับละเอียดเหมือนกัน ต้นละประมาณยี่สิบกว่าจันนะครับ ผมว่ากำลังพอดีนะฮะถ้า มากกว่านี้ถ้ามันจะแน่นนะครับปีที่แล้วผมเอาไว้ต้นละสี่สิบจัน เออมันทับกันเยอะนะฮะการดูแลค่อนข้างจะยากแล้วก็จันที่อยู่ล่างๆที่โดนทับก็จะมีโอกาสเน่าเสียได้ง่ายนะครับ ถ้ายี่สิบกว่าจันผมว่ามันมี มีช่องว่างให้เขา กำลังดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ประมาณกรกฎากลางๆกรกฎา ผู้ที่สนใจจะมาเที่ยวชมนะครับ ชิมช็อปหรือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ เรียนเชิญได้นะครับที่สวนประมาณ กลางๆเดือนนี้ก็น่าจะ ผลผลิต ก็น่าจะออกนะครับกลางๆเดือนกรกฎานะครับผลผลิตก็น่าจะเริ่มแก่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามจะทำสะพาน นะครับ ไว้ให้ ให้ลูกค้าได้ เดินก็ได้สะดวกนะครับ ก็จะปลูกดอกไม้ประดับไว้ข้างทางนะฮะ ก็ มีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวชม หรือว่ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับในการปลูกและการดูแลอินทผลัมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ